กิจกรรมพิเศษจากเพจ Overzone Shop เนี่ยเพียงทำตามกติกาแล้วก็เป็นผู้โชคดีเนี่ยก็ขายไปเลยนะครับ ไอ ดี ราคา เก้า บาทเท่านั้นนะครับ ครบหนึ่งหมื่นติดตามเมื่อไหร่เจอกันเลยนะครับ ไอ ดี ตัวนี้คุ้มจัดๆเลยนะครับกรามทองโหปืนเจ็ดสี่กระบอกคุ้มๆไปเลยมูลค่ากว่า ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone กันอีกแล้วนะครับและในคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยก็คือเราจะพาไปดูเป็นสิทธิ์ขั้นสูงฟรีนะครับของเดือนธันวาคมนั่นเองย้ำว่าฟรียกเซิร์ฟทุกคนเลยนะครับซึ่งได้รับยังไงนั้นมีกิจกรรมอะไรทำไมถึงได้รับฟรีหลายๆคนก็คงยังงงว่าเอ๊ะมันได้รับฟรียังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบางเซิร์ฟเวอร์ได้เอามาแล้วนะหลายเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละผมไปเข้าเช็คเนี่ยมีหลายเซิร์ฟเวอร์แล้วเอาเข้ามาแจกฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงฟรีนั่นเองของเดือนธันวาคมนะย้ำว่าธันวาคมนะครับไม่ใช่ของเดือนนี้นะซึ่งเดือนนี้ก็จะจบแล้วนะครับเดือนธันวาคมก็กำลังจะแจกฟรีนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวธันวาคมจะสวยหรือเปล่าแล้วก็เป็นกิจกรรมอะไรผมจะพาไปดูให้จบในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเราไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยและกันนะครับไปกันเลยเอาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าทำไมเขาถึงแจกสิทธิ์ขั้นสูงเดือนธันวาคมฟรีนะครับนี่อ่าคุณจำได้หรือเปล่านะครับสิทธิ์ขั้นสูงเหล่านี้นะครับนี่สิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆเรียกได้ว่าโหคิดถึงสิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆมากเพราะว่ามันผ่านมาไวมากๆตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณห้าสิบกว่าแล้วห้าสิบสี่มั้งคุณผู้ชมครับนี่อ่านี่มาดูดีกว่าโอ้โหอันนี้คือ thank for your companionship นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมคุณครับก็ผ่านมาแล้วห้าสิบสี่ อี พี นะครับดูดีกว่าว่ามีอะไรต่อนะครับอ่า นี่เราก็คือจะมีการแจก Special Gift นะครับหรือว่าจะเป็นรางวัลของพิเศษนั่นเองนะครับนี่เลย Free Elite Pass ตัวสิทธิ์ขั้นสูงเดือนธันวาคมนั่นเองนะหรือว่าจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงแม่มดปีศาจอะไรประมาณนี้นี่ครับนี่นี่คือจะเป็นวิดีโอเปิดตัวของสิทธิ์ขั้นสูงเดือนธันวานะครับเป็นไง โอ้โห นี่ของแต่ละไอเทมแต่ละชิ้นนะครับของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับ Claim it on ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้เนี่ยอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์นี้เขายี่สิบสี่ธันวาคมนะเขาแจกฟรียี่สิบสี่ธันวาคมนะครับก็คือเขาจะมีการเปลี่ยนรูปแบบของ Elite Pass แบบใหม่นะครับเปลี่ยนเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่เป็นแบบ B Premium นะครับคุณผู้ชมครับนี่สิทธิ์ขั้นสูงของเดือนมกราคมนะนี่เห็นไหมอ่า นี่ Emoji Bomberman นะครับของเดือนมกราคมผมได้รีวิวไปแล้วนะไปดูได้คลิปเก่าๆของผมเลยนะเดี๋ยวจะทิ้งที่มุมขวาตัวไอเลยนะครับนี่คือจะเป็นรูปแบบใหม่ของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับจะเปลี่ยนสิทธิ์ขั้นสูงเดิมๆทิ้งไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหม อ่านี่คือจะเป็นวิดีโอ trailer สั้นๆนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็คือจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงเต็มๆเนี่ยไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอละกันเดี๋ยวจะทิ้งให้นะครับครับซึ่งผมรีวิวไปแล้วคือก็จะเปลี่ยนรูปแบบของสิทธิ์ขั้นสูงใหม่หมดตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเซิร์ฟเวอร์นอกกันดีกว่านะว่าเขาเอากิจกรรมมาเป็นรูปแบบไหนแล้วก็เข้ามายังไงนะครับนี่เลยนะครับก็คือจะเป็น pre-register for อี พี หรือว่า Elite Pass นั่นเองนะครับตอนนี้เราสามารถกดจองได้แล้วนะครับเพื่อได้รับเป็นสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนธันวาคมฟรีนั่นเองนะครับนี่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด December เนี่ยสามารถรับได้ฟรีนะครับคุณครับนี่แล้วก็ฟรี อี พี เนี่ยนี่เลยกิจกรรมของเขานะครับ Login หนึ่ง day receive free อี พี นั่นเองหรือว่าจะเป็น login หนึ่งวันรับไปเลยฟรีนะครับเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับนี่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 อ่า login ในวันที่ สิบเจ็ดอ่าเดือนธันวาคมเพื่อเคลมรับฟรีนั่นเองนะครับก็ประมาณปลายปลายเดือนกลางๆเดือนเลยนะครับของเดือนธันวานะถึงจะได้รับนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะส่วนเซิร์ฟไทยอันนี้ต้องรอดูว่าจะให้รับวันไหนเนี่ยซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะแจกฟรีเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ขั้นสูงแบบรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยลืมสิทธิ์ขั้นสูงแบบเก่าๆไปเลยเนี่ยเขาบอกว่าแบบนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็ผมได้รีวิวสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนมกราคมไว้แล้วด้วยนะก็คือจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงที่สามารถเปลี่ยนสีชุดได้แล้วก็แต่ละไอเทมเนี่ยคือสุดจัดประหลัดบอกจริงๆเลยนะครับแต่ละอันคือสุดจริงๆเนี่ยครับสวยขนาดไหนก็ไปดูได้นะครับคุณผู้ชมครับที่มุมขวาตัวไอแล้วกันนะครับอ่ะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงเดือนธันวาคมว่าที่ฟรีเนี่ยมันสวยขนาดไหนมันเท่จริงหรือเปล่าเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงที่เราจะได้รับฟรีในเดือนธันวาคมหรือว่าของเดือนธันวานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับนี่เลยนะสำหรับศูนย์ขั้นก็รับไปเลยนะครับเป็น skin ตุ๊กตุ๊กตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นสีฟ้าสีครามนั่นเองนะเป็นตุ๊กตุ๊กสีฟ้านะครับแบบแนว winter winter หน่อยนะเพราะว่าเดือนธันวาเดี๋ยวแบบกิจกรรมคริสต์มาสอะไรประมาณนี้ครับอ่า Winterland ประมาณนี้น่ารักจัดนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Bad Hat นะครับสำหรับสิบขั้นนะขอไปเร็วๆเลยละกันนะครับนี่ก็จะเป็นห้าขั้นก็จะเป็นโปรไฟล์เหมือนกันนะครับนี่ ไอ เอฟ World นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้นะรู้สึกว่าจะเป็นชุดด้วยนะเป็นเสื้อแขนยาวของผู้หญิงนะครับตัวนี้แต่ว่ามันบั๊กอยู่นะไม่เป็นไรนะครับก็เป็นของสายเติมนะแต่ว่าหลายคนคงไม่สนใจอยู่แล้วตรงนี้นะไม่เป็นไรเนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นชุดผู้ชายด้วยรู้สึกหรือว่าตรงไหนสักอย่างตรงนี้จะเป็นชุดผู้ชายแต่ไม่เป็นไรนะครับก็มันอาจจะบั๊กอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นชุดของสายฟรีเนี่ยไม่เป็นไรโอเคเราดูที่สามสิบขั้นนะก็คือจะเป็นตัว Bad Hat เหมือนกันนะก็คือจะเป็นแบนเนอร์นะครับอ่าหลักๆก็จะเป็นพวกแบนนงแบนเนอร์นะนี่หลักๆของแท้เลยก็คือจะเป็นตัวนี้นี่เลยนะครับก็คือจะเป็นชุดหลักๆที่เราจะรับฟรีในเดือนธันวาคมนะครับก็นี่เลยนะครับนี่เป็นเดือนส่งท้ายปีเลยนะเป็นสินค้าสูงส่งท้ายปีซึ่งได้รับฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับเย้ สวยหรือเปล่าอันนี้น่ารับฟรีหรือเปล่าก็ลองไปคิดกันดูนะแต่ว่าก็คือของฟรีแหละเนาะบางคนแบบเออบางคนก็น่าสงสารบางคนแบบว่าผมไม่เคยเลื่อนขั้นเลยมันเป็นยังไงเนี่ยก็จะได้รับฟรีนะดีๆด้วยเนี่ยหลายคนที่แบบไม่ได้เลื่อนขั้นก็ ดีใจด้วยนะน้องๆที่แบบเออไม่ได้เลื่อนขั้นสักอันเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาจะแจกใบอ่าเลื่อนขั้นฟรีนะหรือว่าจะเป็นบัตร Elite Pass นั่นเองนะครับนี่อันนี้คือจะเป็นชุดผู้หญิงนะครับก็คือจะเป็นชุดแบบแนวแม่มดนั่นเองนะครับแม่มดแห่งโลกของ winter นั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมครับอืม ทีนี้เรามาดูที่ แปดสิบ ขั้นกันบ้างนะครับ แปดสิบ ขั้นก็จะเป็นตัว Max เซเว่น Drawing Blizzard นั่นเองตัวนี้ไม่มี stack ในตัวนะครับ ตัวนี้โอ้โหโดนถือดิ อันนี้คือเท่จัดเลยนะครับ แต่ว่าผมอย่างที่บอกเลยผมก็บ่นมาหลายรอบแล้วนะสำหรับตัว <laughs> ปืนเนี่ยไม่รู้จะเอาไปทำไมถ้าแบบมันไม่มี stack อะแต่ว่าของฟรีก็ถือว่าให้ไปแล้วกันนะไม่พูดแล้วกันของเราเว้น <laughs> ไม่พูดได้ไงพูดไปแล้วเนาะ โอเคโอเคโอเคอ่ะมาที่หนึ่งร้อยนะครับอ่าหนึ่งร้อยก็จะเป็นตัวโคโฟลนะครับก็คือจะเป็นเสื้อยืดนะครับของผู้ชายนะครับนี่อันนี้คือจะเป็นเสื้อยืดอ่าเยือกเย็นดุจเครื่องจักรนั่นเองนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่เราเท่เราเท่เลยนะสำหรับ สายฟรีเอาย้ำว่าสายฟรีทุกชิ้นเลยเนาะเออเพราะว่าเขาแจกฟรีเนี่ยครับเออเซิร์ฟไทยก็ไม่รู้จะนอกคอกหรือเปล่าว่าเซิร์ฟอื่นก็แจกฟรีหมดเลยนะเพราะเป็นการส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับ Elite Pass แบบใหม่นะครับคุณผู้ชมครับโคตรเฟี้ยวเนาะเออก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างดีแล้วผมก็ค่อนข้างเบื่อแล้วสำหรับตัว Elite Pass แล้วก็ค่อนข้างเบื่อเกมด้วยนะ <laughs> เออเออประมาณนี้ละกันนะเดี๋ยวเขาเปลี่ยน Elite Pass แล้วนะครับก็เราดูแล้วกันนะว่าจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนเออซึ่งผมทำคลิปไปแล้วด้วยนะสามารถไปดูได้นะครับอ่ะสำหรับร้อยยี่สิบห้าขั้นก็จะเป็น Plasma Drawing เนี่ยครับครับ Dawning เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวถูกจองจำในน้ำแข็งนะครับมีปืนสองกระบอกในสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นเดียวนะครับผู้ชมครับนี่จะเป็นปืนพลาสมาตัวนี้เลยนะครับซึ่งก็สวยเท่นะครับสำหรับคนที่ไม่มี skin ปืนก็ได้รับฟรีไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวอ่า Triangular เนี่ย Snowflake หรือว่าจะเป็นตัวอ่า รูปโปรไฟล์นั่นเองนะครับแล้วก็ร้อยห้าสิบขั้นก็จะเป็น banner นั่นเอง Bad Hat นะครับก็คือจะเป็นอ่าหมวกใช่ไหม อ่าเป็นหมวกอ่าประมาณนี้นะเกี่ยวกับหมวกแม่มดอะไรประมาณนี้นะหมวกแห่งเวทมนต์นะหมวกแห่งเวทมนต์นะอ่าก็จะเป็นตัวตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นหมวกเวทมนต์จริงๆด้วยนะครับอ่าหมวกปีศาจนั่นเองนะแบบเป็นความชั่วร้ายอะไรประมาณนี้เลยนะครับมันพูดไม่ได้แต่มันสาบได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องศพหรือว่ากล่องดวงใจนั่นเองนะฮะนี่เลยนะครับโอ้โหของฟรีเยอะมากแล้วก็ร้อยแปดสิบขั้นก็จะเป็นตัว Ice Dash นะครับหรือจะเป็น skin กระเป๋าความหนาวคือเวทมนต์ของฉันนะครับซึ่ง skin สูงนี้รับฟรีด้วยเป็นท่าทาง อี พี ด้วยนะครับท่าทางฟรีด้วยนี่ก็จะเป็นตัวกระเป๋านะครับนี่กระเป๋าแต่ละขั้นแต่ละเลเวลก็จะเป็นประมาณนี้เล็กๆเลยนะน่ารักอันนี้น่ารักนะหนึ่งร้อยแปดสิบขั้นนะครับต่อมาทีนี้ก็คือจะเป็นสองร้อยขั้นก็จะเป็นกระเป๋านะครับของสายฟรีอ่าสายฟรีทั้งคู่แหละเออสายฟรีต้องขั้นนั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นของอ่าข้างบนเลยละกันนะ <laughs> และต่อมาก็คือจะเป็นตัวแอดไมล์นะครับหรือว่าจะเป็นเธอคือฮีโร่ของฉันนะคำนับนั่นเองนะก็คือจะเป็นการคำนับขอบคุณนั่นเองแบบนี้ฮีโร่ของฉันนะนี่คือได้รับฟรีนะทั้งนี้ฟรียกเซิร์ฟนะครับคุณผู้ชมครับนี่แล้วก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบห้าขั้นก็จะเป็น Snow Bloom เนี่ยหรือว่าจะเป็นตัวแอร์บอร์ดที่เป็น snow นั่นเองเนี่ยนี่เป็นแม่กวาดแม่มดนั่นเองนะครับและของผู้ชายที่รอคอยนะครับนี่เลยเป็นชุดพ่อมดนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบบดวงตาวิเศษหรือเปล่าเนี่ย โคตรเท่นะเดี๋ยวเราดูแต่ละชิ้นมีอะไรกันบ้างนะครับนี้ก็จะเป็นตรงหนวดนะครับนี่เป็นหนวดอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> เป็นปากมากกว่านะแล้วก็จะเป็นตัว hood นั่นเองเนี่ยนี่จะเป็นหัว hood นั่นเองนี่ทรงผมเนี่ย โคตรเท่นะแล้วก็จะเป็น ผ้าปิดตาเนี่ยครับอันนี้ก็คือจะเป็นผ้าปิดตาแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยนะครับคุณครับนี่ อ่าแล้วก็รองเท้าจะเป็นรองเท้าเหล็กแบบนี้เลยนะแล้วก็กางเกงเนี่ยนี่กางเกงของรถรัดรัดไปเลยเนี่ยจะได้ไวๆเนี่ยสำหรับซีซั่นซีซั่นนี้เนี่ย ของฟรีเนี่ยก็เฟี้ยวเหมือนกันเนาะคุณผู้ชมครับนี่แสดงความคิดเห็นกันได้สำหรับซีซั่นสูงซีซั่นนี้นะว่ามันเท่หรือเปล่าแล้วมันถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าสำหรับสายฟรีครั้งนี้นะแจกทั้งทีดีหรือเปล่าเนี่ยก็ดีอยู่แล้วเนาะแจกของสายฟรีก็อย่าบ่นนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มของสายฟรีนะครับนี่ก็ในเดือนมกราคมจะเปลี่ยนรูปแบบกล่องสุ่มใหม่นะครับจะเป็นแบบใหม่เลยนะครับซึ่งเป็นโทเค็นด้วยแล้วก็จะเป็นชุดด้วยนะชุดสองสีเปลี่ยนสีได้นะครับในแบบระบบตัดเย็บใหม่นั่นเองนะนี่คือตัวนี้จะเป็นหมวกอันนี้เก่าอยู่เลยนะแต่ว่าก็จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ในเดือนมกราคมนี้นะจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงแบบใหม่นะต้องรอดูว่าจะมายังไงแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมแต่ว่าผมได้รีวิวชุดไว้แล้วแล้วก็รีวิวสิทธิ์ขั้นสูงไว้แล้วนะไปดูได้ที่มุมขวาตัวหรือว่าย้อนดูในช่องของผมได้เลยนะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็ลาไว้ก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ
These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.